สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันครับ เสร็จสรรพภารกิจมากินข้าวแลงนะครับ อาหารมื้อนี้ เมนูราดหน้าทะเลนะครับผม ราดหน้าทะเล นี่ 50 บาท จานถ้วยสุดท้ายนะครับ เกือบมันบ่ได้กิน กุ้งตัวใหญ่ๆ มันกุ้งตัวใหญ่ๆ เลยครับ ได้เยอะมากนะครับ อยู่ปากซอยนะครับ อยู่ปากซอย ย่างออกไปซื้อไปธุระนะครับ กุ้งได้เท่าไหร่นี่ สามตัวบ่นี่ แต่เห็นอยู่ข้างเทิงเทลงบ่ทันได้คนนะครับ แล้วก็มี เขาเอิ้นแผ่นอีหยังกันนี่ มีกรอบบ่นะครับ มีหอยได้ มีหอย ก็คือทะเลรวม ก็สิมีหมึก มีหยัง มีหมึก มีกุ้ง มีหอย มีหยังนะครับ โอ้โห ได้เยอะมาก เครื่องเยอะๆ นะครับ 50 บาท แล้วมื้ออื่นสิออกไปซื้อข้าวผัดปูว่าซั่น เพิ่นว่าข้าวผัดปูอร่อยนะว่าซั่น ก็เลยมื้ออื่นสิกินข้าวผัดปูนะครับ เพิ่นเปิดอยู่ 2 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ 2 โมงกว่าๆ ถึง 2 ทุ่ม อยู่ปากซอย ร้านโจ้ <laughs> มาครับ กินนำกัน การใช้ชีวิตคนเดียวก็ชิวๆ นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ใช้ชีวิตแบบบ่ยากให้ไผนะครับ บ่ต้องยากให้ผู้ใดทั้งสิ้น ปากเดียวท้องเดียว กินหยังก็แล้ว กินหยังก็ได้ <laughs> กินยามใดก็ได้ เสียดาย มาหลายมื้อนะครับ ก็คือมาอุดรหลายมื้อก็ ยาแม็กบ่ได้มานำ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็จะกลับสารคาม เดี๋ยวยาแม็กมา จะพาเราไปนั่งกินอยู่ร้านนะครับ อร่อยนะ อยู่ปากซอยบ่ได้ไปไกล ไปนั่งกิน มันจะมี ราดหน้า ราดหน้าทะเล แล้วก็ราดหน้าอิหยังล่ะ ราดหน้าทะเล ผัดซีอิ๊ว ก๋วยเตี๋ยวขั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวขั่วไก่ แล้วก็ข้าวผัดปูนะครับ เมนูเด็ดก็คือข้าวผัดปูว่าซั่น อยู่ร้านนะ เดี๋ยวมื้อเช้าชิมข้าวผัดปูกัน ลูกกุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ <laughs> เนี่ย หอยแมลงภู่หรือหอยหยัง มันกำลังสิเก็บร้านนะครับ เก็บร้าน เก็บแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้เข็นเข้าไปในบ้าน <laughs> เลิกงาน 5 โมงครับมื้อนี้ เลิกงาน 5 โมงก็เลยอาบน้ำอาบท่าไปนวด เฮ็ดไปเนาะครับพี่น้อง <laughs> แนวใดสิมีความสุข แนวใดมีความสุขบ่ได้ยาก บ่ได้ยากให้ผู้อื่น บ่เฮ็ดให้ผู้อื่นลำบาก ทำท่าปากกว้างหูคอเลิก อยากกินหยังก็ซื้อกิน อันนี้หอยนี่ครับเนี่ย ปลาหมึก อันกุ้งบ่แม่นได้สามตัวตัว สี่ กุ้งตัวใหญ่สี่ตัวเลย ร้านโจ้ครับ ร้านอยู่ <coughs> ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปากซอยเยื้องๆ กับปากซอย ซอยเข้ามาบ้านผมนี่แหละ ถืกใจอยู่ครับ แซ่บ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่น จะไปซื้อข้าวผัดปู บอกร้านค้าไว้แล้วเพราะว่าเพิ่นจะเปิด2 โมงกว่าๆ2 โมงกว่าๆจะ ไปเอาข้าวผัดปูมากินเป็นของง่ายเนาะ สำหรับร้านนวด อยู่ ตรงปากซอยนี่ล่ะ ฝั่งตรงข้ามมาเปิดใหม่ ยังบ่ทันได้ พอเดือนนะครับ ไปนวดเมื่อกี้นี่2 ชั่วโมงนะครับ6 โมงฮอด2 ทุ่ม เยี่ยมครับ ถือว่าดีนะครับ ปกติผมสิบ่ย่อง บ่ย่องคนง่ายๆ ถือว่านวดดี จับถึกเส้นถึกเอ็น แก้ไขหม่องที่เจ็บปวดได้นะครับ นวดแล้ว คลายเส้นคลายเอ็นได้ดีนะครับมื้อแลงเราจะนอนหลับดี เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้ออื่นมากินข้าวผัดปูนำกัน สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ